เคลื่อนขบวนได้ครับ ออกเดินทาง ไปลงหน้างานใหม่ครับ ตอนนี้ที่บ้านที่ตำบลบัวงามก็มีงานนะครับมีงาน งานใหญ่ช่วงปีใหม่นี้นะครับ ก็ฉลองอุโบสถใหม่นะครับผม จัดงาน สี่คืนห้าวัน นะ สี่คืนห้าวันมีการอุปสมบทหมู่ด้วย นาค ยี่สิบนะครับ ยี่สิบ บวชพระยี่สิบ ผมก็ไม่รู้ว่า มีอะไรมาเฉลิมฉลอง ในงานมั่งนะครับยังไม่ สอบถามรายละเอียดเท่าไหร่ โอ้ เสียชาเสียชา นี่เสียชา นี่คันนี้แหละครับคันที่วิ่งสวนไปเมื่อกี้เหยียบมอเตอร์ไซค์ตอนไปวิ่งกับผมที่บ้านลาดอ่ะ ถ้าใครได้ดูคลิป ย้อนกลับไปสักสองถึงสามอาทิตย์นะครับสามอาทิตย์ได้นะครับย้อนไปดูเลย น้องแกขับเหยียบมอเตอร์ไซค์ ผมก็ วิ่งสวนกันอย่างนี้แหละผมก็ดูนะว่ามันมันมันไม่มีรถตามมาข้างหลังผมก็ไม่เห็นมอเตอร์ไซค์ที่ไหนได้ขี้เมาขับตามหลังมาครับ ขับตามหลังมาแล้ว มาจอดอยู่ท้ายรถน้องเขานะครับ ทีนี้น้องเขาจะถอยหลบผม แค่นั้นแหละครับ ได้ยินแต่เสียงดังโพรโอ้โห ผมรีบกระโดดรถลงไปแทบไม่ทันไม่ได้จับกล้องไปถ่ายคลิปให้ดูแต่ละแต่ก็ถ่ายให้ดูหลังจากที่น้องเขาเหยียบเสร็จแล้ว <laughs> มอไซค์ก็ เละนะครับ ล้อหน้าล้อหลังเป็นเลขแปดเลย ตอนนี้ไม่รู้ว่าไปวิ่งกับทีมไหน ไปกับรถใหม่หรือเปล่าไม่รู้รถใหม่ อ่ารถ พอดีหมู่บ้านเขา อ่ามีเท่าแก่แมคโครใหม่ด้วยนะครับซื้อแมคโครใหม่นี่มีแมคโครอยู่ตรงนี้คันหนึ่งวอลโว่เขาจะขายนะครับผมยังไม่ได้ไปสอบถามเขาเลยว่าขายในราคาเท่าไหร่พูดถึงถ้ามีเงินก็น่าจะซื้อนะน่าซื้อไว้นะ วอลโว่คันนี้ไม่ค่อยได้ใช้งานด้วย ที่เขาจัดงานบวช นะครับ มีงานครับตอนนี้ที่บ้านผมมีงานเยอะมากเลย งานบวช งานทำบุญแจกข้าว อ๋อ นี่เอาตรงนี้ครับ ใกล้ๆนี่แหละ โอ้ ปากบ่อเลยพี่น้อง นี่ที่เทก็อยู่ตรงนี้ครับ ที่เทก็อยู่ขวามือเนี่ย ที่จมกันเยอะๆเมื่อวานเนี่ย <laughs> เอาละ อยู่ใกล้ที่เทด้วยงานนี้สบายเลย ไม่ต้องกลัวชาวบ้านเขาจะรำคาญแล้ว โอ้อะไรวะเนี่ย ทำไมมีขยะเต็มเลย หรือว่าเขารับซื้อของเก่า เอาของเก่ามาลงไว้คัดแยกวะ อ้าวเวรกรรมแล้ว มีหลุมใหญ่เลยตรงนี้ เออ โอ้ โอ้ โอ้ยโดน ลวดไฟฟ้าครับ เกือบไปแล้วนะลิน ดีนะเขายังไม่ปล่อยไฟมาครับ ลวดไฟฟ้า ลวดล้อมวัว นี่แหละครับ ถึงต้องคอยดูให้กันไง เสาล้มเลย <laughs> โอ้ย เมื่อกี้ผมก็ไม่กล้าจับนะผมกลัวมันมีไฟไง ก็เลยลองมือแตะๆดูอ้าวมันไม่มีไฟด้วยนี่วะ เอาตรงนี้เหรอ โอ้ยคอนกรีตพังหมดแล้วพี่น้อง แตกหมดเลยเนี่ยยุบหมดเนี่ย คอนกรีตยุบหมดเลย ความเสียหายก็เกิดจาก รถหนักอย่างพวกเรานี่แหละเนาะ เพราะว่าส่วนมากแล้วชาวบ้านชาวช่องเขา สัญจรเขาก็รถเขาก็ไม่ได้หนักเหมือนเราแหละ แต่มันทำยังไงได้เนาะ โอ้ หักลงมาแล้วหนึ่งกิ่งเออเออไก่ เซ็ตระบาด ไก่ตื่นรถระบาดโอ้ ปักท่องตัวนี้คืองามเลยวะ โอ้ เออ งาย่อมกับ <laughs> ล่วงเป็นกราว นี่แมคโครนี่มุดได้ไปทุกที่จริงๆเลยแมคโครเนี่ย ไปมุดไป เดี๋ยวเจอกันที่จุดลงรถเลยครับ เฮ้ยเหนื่อย ถึงแล้วครับที่ลง กี้ก็สายไฟครับนี่ สายไฟที่พาดอยู่ข้างบนนี่ครับ ต้องขึ้นไปบนแมคโคร เอาลงแล้ว เอาแมคโครลงแล้ว ถึงหน้างานเป็นที่เรียบร้อยครับผม อ่าก็ขอบคุณพี่ๆน้อง เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามฝากไว้ด้วยนะครับกับช่องล็อกกี้อินดี้สายจวด ทีมงานโทรหนึ่งเรา เดี๋ยวขออนุญาต ไปเก็บกิ่งไม้ต้นยูคงยูคาก่อนครับ เพื่อรถจะได้ออกง่ายๆครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ รถดำก็ตามกันมาแล้วตอนนี้